อ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครชอบสนใจก็ตามไปดูในลิงก์ได้ นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เป็นแพะหยกนะครับนำโชคนำชัย แล้วก็เป็นตัวแทนของความโชคดีด้วยนะ เวลามีอะไรก็จะ เหมือนรับแทนเราอ่ามีโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยรับแทนเราเป็นหยกด้วยจะดีมากนะฮะ ขอบคุณมากครับที่รับชม กด ไลค์กด Subscribe กระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อมีวิดีโอใหม่ๆนะฮะใครชอบก็ไปดูได้ตามลิงก์นะฮะ ขอบคุณมากครับไปแล้วสวัสดีครับ